ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ งานในฝันของพี่เป็นยังไงล่ะคะ
ก็ต้องเป็นงานที่ทำแล้วมีคุณค่าครับ
จะอยู่กับพวกเราทุกคนครับ ตบมือครับ
เพื่อนร่วมงานต้องดีครับ แล้วก็หัวหน้าต้องสนับสนุนครับ
มีความก้าวหน้าค่ะ
แล้วงานที่พี่ทำอยู่ตอนนี้จริงๆเป็นยังไงเหรอคะ
ไม่ต้องเศร้าไปครับ โอกาสที่จะได้ทำงานในฝัน มีจริงครับ ผมทำงานที่มีคุณค่า เพื่อนร่วมงานและหัวหน้าต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผมพยายามเพื่อที่จะได้มีโอกาสก้าวหน้า สุดท้ายความพยายามก็ทำให้ผมสำเร็จ
พี่ทำงานที่ไหนอะ